พอดีมีใบมะกรูดแห้งอยู่ก็คั่วก่อนนะ เดี๋ยวคั่วข้าวคั่วจ้ะเดี๋ยวปั่นรวมกัน เดี๋ยวเอาไปปั่นรวมกันกับใบมะกรูด มันจะได้หอมเหมือนลาบเลยอะเฉพาะข้าวคั่วอย่างเดียวก็แบบหอมสุดๆเลยอะนะเดี๋ยวจะคั่วให้มันไหม้กว่านี้ ใช้เวลาจ้ะ พอปั่นเสร็จก็จะเอามาคั่วไล่ความชื้นอีกรอบหนึ่งงั้นก็เก็บได้หลายวัน ปั่น หอมมากเลยเมื่อกี้ อันนี้ปั่นแล้วหอมสุดๆเลยหอมเหมือนลาบงัวเลยอะ แล้วไปคั่วซ้ำอีกพี่น้อง คั่วซ้ำพี่น้องไล่ความชื้นให้มันถึงที่สุดเลย เราจะได้เก็บได้นานจ้ะ ไฟกลางๆนะไฟกลางๆคั่วไปใจเย็นๆสักพักหนึ่งคั่วให้ทั่วๆด้วยพี่น้อง อาหารเมนูลาบเนี่ยมันก็ดีต่อสุขภาพเนาะ มันไม่ใช่ของทอดจ้ะ